ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ฆ่าคน ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ทรมานคน ถ้าใครเจ็บป่วยก็ต้องไปรักษา การไปรักษาไม่ใช่ท่านอดีตนายกทักษิณไปคนเดียว มีคนจำนวนมากไปรักษา ก็ต้องเรียนว่าท่านเข้ามาสู่ขบวนการยุติธรรม ผมมองว่าท่านทักษิณเป็นท่านที่นักสร้างสันติภาพ ท่านสมาชิกที่เคารพ การอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็คือการเสียเสรีภาพแล้ว ไม่ว่าจะห้องสี่เหลี่ยมขนาดไหน แล้วหลายท่านก็สงสัยว่าท่านป่วยจริงไหม ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม แม้แต่ผมไม่เคยไปเยี่ยม แต่ผมก็ถามทางแพทย์ แพทย์ก็ยืนยันว่าท่านป่วยจริง
เราควรจะขำขันหรือควรจะขำขืนเนี่ยฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเอางี้ดีกว่ามันเป็นประเด็นการตอบคำถามที่ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ต้องยืนยันว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมมีความรู้สึกมันเป็นการตอบคำถามที่ไม่ได้ตอบ
ใช่
นะครับถ้าเกิดว่าคุณทวีอ่ะมีความเชื่อจริงๆจากแพทย์ว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆแล้วป่วยในระดับที่ไม่สามารถจะกลับเข้าเรือนจำได้ด้วยมันไม่มีความจำเป็นเลยถูกไหมฮะ ที่จะต้องมีประโยคประเภท ห้องสี่เหลี่ยมห้องไหน
อือหือ
อืม
ถ้าเข้าไปอยู่มันก็ถือว่าไม่มีอิสรภาพทั้งนั้นแหละ
อืม
ถ้ามันถูกต้องไม่ต้องพูดประโยคเหล่านี้
ใช่คือจริงๆคือแค่บอกคือถ้าเกิดว่ามันเป็นตามที่คุณว่าจริงๆก็คือป่วยแล้วป่วยหนักมากครับป่วยนี่
ใช่ ก็ป่วยก็บอกป่วย อืม
ป่วยป่วยป่วยจริงๆ
คือแบบ
ใช่
ป่วยนี่คือแบบเหมือน
คุณเอกชัยอ่ะคุณเอกชัยหงส์กังวานนี่เขาเป็น
คือคุณเอกชัยอ่ะมาออกมาแจ้งกันด้วยว่าอาการของคุณเอกชัยอ่ะตั้งแต่ตอนแรกอ่ะเป็นอะไร
อ่า
จนทุกวันนี้ที่มีการอัปเดตกันน่ะก็ยังมีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆว่าตอนนี้อาการ
หนัก
ดีขึ้นไหม
อืม
หนักลง
มีตรงจุดไหนที่ต้อง ดูแลเป็นพิเศษหรืออะไรแบบนี้คือมันเราพอจะทราบรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่ว่า
อือหือ ใช่
อืม
เขาเป็นอะไรแต่ของในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยมันเราไม่รู้อะไรเลยก็ต้องถามย้อนกลับไปถึงคนที่แบบเหมือนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าคนที่ตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยเป็นสลิ่มใช่ไหมอยากให้เขาติดคุกมากเหรอหรือว่ายังไง
เราไม่รู้อะไรเลย เนี่ยอย่างที่ปาบอกไปแล้วเรา
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าคุณมีสติอ่ะ
ไม่คุณก็ควรจะต้องสงสัยแบบเดียวกับเรา
แล้วก็ คือคุณก็ต้องเอ๊ะเรื่องนี้อยู่แล้วแหละ
ใช่